ค่ะ มื้อนี้ยายอีสานพามาหาอยู่หากินแบบหนีโควิดเด้อค่ะ มื้อนี้ อันอีหยังก่อ จีซอนติ หาเก็บจีซอน ภูมิปัญญาชาวบ้านเพิ่นพาเฮ็ดแบบนี้ นี่ อุปกรณ์ก็ต้องมีของนะคะ ทุกคนมีของ หนังหน้าไผหน้ามัน เบิ่งมื้อนี้สิได้บ่ สิได้จักโตบ่ คุบคุบจับจับ จับจับคุบคุบ เอาแม่นบ่ มายายบนจักอันแหน่ มายายอีสานจักอันแหน่ มีจักโตไป ภูมิปัญญาชาวบ้าน นี่ โตเอิ้นเอาเด้นี่ โตเอิ้นเอาหมู่ เออ วางของยายอีสานไว้นี่ก่อน สิได้นำเพิ่นบ่ ทีมงานเด้นี่
พุ่นกำลังมาเอาแม่
นี่แมงที่เขาจับ แมงจีซอน แมงจีซอน หากินตามธรรมชาติ
มันก็เร็วแท้ ผู้ใหญ่ผู้ใด
โอ้ย มือบ่ดี หากินแบบบ้านๆ หนีโควิด มาหากินจีซอน มันสิแล่นมาแหม มันมาตามเสียงแหม มื้อวานตายุทธ อันลำเก็บได้ 4-5 กิโลพุ้นน่ะ มากะซ่าง โอ้ย พุ้น เบิ่ง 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 ยายนาง เบิ่งอยู่ทางหลังเจ้า เบิ่งอยู่ทางหลังเจ้า พุ้นแหม กำลังมาพุ้นแหม
โอ้ย
เอา
นี่แม่
เออ
เพี้ยนโตมาไปเดี๋ยว
เบิ่งผลค่ะ เบิ่งผลงานเด้อ ยายอีสานพาให้เบิ่งหากินแบบบ้านๆ
สไลด์สไลด์มาจัง
รถไฟไหม้อีหยังนั่น โอ้ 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 จีซอน ถ้าเบิ่งผลงาน พวน ยายนางได้หลายแล้ว บัดนี้ยายอีสานสิขอ ไปเก็บนำหมู่กันเด้อบัดนี้เด้อ ขอบคุณหลายๆ ผู้เข้ามาเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ เดี๋ยวยายอีสานสิบ่ได้ทอเพิ่น เก็บเอาจัก เดี๋ยวจักของนี่ล่ะวะ บ่เอาหลายดอก เอาของนี่ล่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้เข้ามาเบิ่ง ผู้ติดตามหากินแบบนี้ล่ะ เพิ่นสิมีลำโพงเอิ้นเสียงสิแบบนี้ ขอบคุณหลายๆ ผู้เข้ามาเบิ่ง เข้ามาเบิ่งวิธีการหาอยู่หากิน แบบอีสานบ้านเฮา หนีโควิด ต้องไปตลาด หากินนำโคกนำป่า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ผู้เข้ามาเบิ่งเด้อค่ะ ผู้แวะเข้ามาเบิ่งยายอีสาน ขอบคุณค่ะ
ผลงานยายอีสาน ภาพจับหันแมงจีซอน นี่คือแมงจีซอนที่หาได้ นี่แมงจีซอน หาได้หนึ่งหัน
บอกแกว่ารับสาย
นี่ ได้ ประมาณกิโลบ่